สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของ AIS นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบรายเดือนหรือแบบเติมเงินนะครับ ท่านสามารถรับสิทธิ์โทรฟรี 100 นาทีนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่ากดยังไงมาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับกสทชนะครับร่วมกับ AIS นะครับมีมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะครับเป็นมาตรการช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนนะครับ ใครที่ใช้เครือข่าย AIS นะครับก็สามารถกดรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 2563 นะครับ โดยกดดอกจัน 170 ดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ จากนั้นกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ หลังจากนั้นจะได้รับ SMS ยืนยันนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ทันที โดยมีระยะเวลาในการใช้งาน 45 วันนะครับ สมมุติว่าถ้าเราได้ 100 นาทีเราโทรหมดภายใน 1 วันนะครับ ก็ไม่สามารถใช้งานโทรฟรีได้อีกแล้วนะครับ โทรฟรีนี้นะครับจะมีอายุ 45 วันนะครับ ใครที่ใช้หมดวันเดียวก็ไม่สามารถโทรได้นะครับ สิทธิ์นี้นะครับสำหรับประชาชนทุกคนโดยได้สิทธิ์ 1 สิทธิ์ต่อ 1 ค่ายต่อ 1 หมายเลขนะครับ สามารถรับสิทธิ์ได้ทุกค่าย ส่วนเบอร์ที่จดทะเบียนนิติบุคคลไม่สามารถรับสิทธิ์ได้นะครับ มาตรการนี้นะครับก็เป็นมาตรการช่วยเหลือนะครับ โดยกสทช ร่วมกับ AIS นะครับ เป็นมาตรการเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะครับ ใครที่เป็นลูกค้า AIS ก็อย่าลืมไปกดรับสิทธิ์กันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พวกเรามีข่าวสารดีๆ ก็จะนำมาเสนอทุกท่านให้รับทราบอย่างรวดเร็ว ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ